สวัสดีวันนี้มาพบกับผมแบกิลผู้แดกทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า
Zebra,
วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการแดก
and you can see where the lions have taken down, keeping all the meat
ม้าลาย ที่ ท่ามกลาง
and then leave
ทะเลทราย
skin
ป่า
for the vultures
หรือว่าสภาพอากาศที่ร้อนแบบนี้
just so close.
มันเป็นเนื้อม้าลายที่สดๆแล้วก็
And there are ways to tell
มี
meat on it is fit.
แมลงวันเกาะอยู่มากมาย
And
ผมคิดว่ามันน่าจะเกิดจากการกัดกินของไอ้พวกอีแร้งแถวนี้ที่ทำให้มันเหลือแค่ครึ่งตัว แต่ว่าผมก็ยังโชคดีที่ยังมีเนื้อเพียงพอที่จะให้ผมแดกเพื่อประทังชีวิตเป็นอาหารเที่ยงในวันนี้ได้
And an excellent source
เอาล่ะเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูว่ามันจะแดกยังไง ขั้นแรกคือการเฉือนหนังมันออกมาแบบนี้แล้วก็ ค่อยๆแล่เนื้อมันออกมาทีละนิดทีละหน่อย สังเกตว่าเนื้อมันจะเหมือนเนื้อหมู ตามตลาดนัดที่เราซื้อขายกัน จะค่อยๆต้องใช้ฝีมือในการแล่ออกมานิดนึง แล้วก็แดกเข้าไป ดึงออกมาแบบนี้ ถ้าเราเฉือนไม่ออกหรือว่ายังไงเราก็ต้องใช้ ปาก แบบนี้แล้วก็ดึงขึ้นมา เนื้อมัน มันเหนียวสุดยอดจริง ต้องใช้ ต้องแล่ด้วยฝีมือ
That magic.
ถ้าไม่ใช้ฝีมือแล้วเนื้อมันจะเละแล้วทำให้คุณแดกไม่ได้ นี่สดสด
This is actually how a lot of early
คุณสามารถที่จะแล่ออกมากินได้
where it comes from.
อิ่มทั้งวัน
They were actually called
ถ้าคุณรีบกินมากมันก็อาจจะทำให้คุณติดคอได้ คุณต้องค่อยๆกิน ทีละนิด แบบนี้
following out their
เนื้อมันเยี่ยมสุดยอด ผมแนะนำให้สามารถที่จะนำไปประกอบอาหารพวก ลาบก้อย อะไรได้ โอเค วันนี้ ก็ขอลาไปก่อนกับภาพการแดกม้าลายอันแสนอร่อยของผม เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดี